สวัสดีครับ FC แล้วก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับวันนี้ ผมจะ พามาปลดล็อก FRP ของ Oppo นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์แต่มันจะมีอยู่ 3 วิธี ขั้นต้นก่อนนะครับก่อนจะถึงใช้คอมพิวเตอร์นะ วิธีแรกก็คือตามที่ผมทำมาเนี่ยพอเข้าไปถึงหน้าตรงที่ ติด Gmail นะครับติด FRP ตรงนี้เราไปไม่ได้ วิธีการก็คือการย้อนกลับนะครับ มาจุดเริ่มต้น อันนี้คือวิธีที่1ที่จะทำให้ดูนะครับถ้าบางเครื่องมันก็จะผ่านไปได้ของ Oppo นะครับ ย้อนกลับมาที่โทรฉุกเฉินแล้วก็กดดอกจันสี่เหลี่ยม812หรือ813สี่เหลี่ยมได้นะครับก็ มันก็จะดีดเข้าหน้าปกติแต่ถ้าเครื่องไหนไม่ได้ก็มาเริ่มกันที่วิธีที่2วิธีที่2นี้วิธีการเข้าก็จะเหมือนกับ Oppo A5 2020 ที่ผมเคยทำไปนะครับเข้าไปที่ตัวใต้ Wi-Fi ตรงนี้ นะที่เป็นแถบสี เขียวๆ เข้าไปปั๊บแล้วคราวนี้เราจะมากดตรงที่ ไมโครโฟนนะติ๊กข้างล่างไปแล้วมันจะขึ้นมาเป็นแป้นพิมพ์อันนี้มันไม่ขึ้นนะครับเอาใหม่อีกทีหนึ่ง เห็นไหมมันไม่ขึ้นคือตัวนี้เป็น A9 2020 นะครับ Android 11 ไม่ได้ก็ใช้วิธีที่3คราวนี้เข้าโหมดคนพิการนะ เสร็จแล้วก็วาดตัว L ขึ้นไป ที่เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้คำสั่งพูด Google Assistant นะครับ ดับเบิลเข้าไปก็พูดกับ Google Assistant ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ไปตรงที่เป็นแป้นพิมพ์รอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวแตะให้ดู เข้าไปที่แป้นพิมพ์ ดับเบิลเข้าไป โอเคแล้วก็ออกจากโหมดคนพิการครับปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงเนี่ยสองอันนี้เป็นตัวช่วย โอเคนะครับคราวนี้ก็มาใช้คำสั่งคือกด ไปที่ตรงนี้แล้วก็พูดนะครับ YouTube Open มันจะขึ้นมาเลย อันนี้ก็ เราจะมาเลือกเพื่อจะเข้าหน้าเว็บไซต์ ที่เป็นตัว FRP bypass นะครับแตะข้างบนไป ที่โปรไฟล์ของเรา แล้วก็ไปที่ตัวตั้งค่า นะครับแตะเข้าไป แล้วคราวนี้แล้วก็ แตะตัวนี้ครับเป็นตัว N โอเคแล้วครับ คราวนี้มันจะมีการเปิดการปิดนะครับข้างล่างนี้แตะเข้าไป ก็เปิด Open ไปนะครับ มาแล้วครับมาถึงหน้า YouTube ตัวนี้ คราวนี้เราพิมพ์คำสั่ง คำสั่งจะใช้เป็นทั่วๆไปในหน้า Google นะครับ frp bypass 2023 นะครับในการเขียนคำสั่งเข้าไป ก็ แตะไปนะครับก็พิมพ์ อันนี้ผมพิมพ์ให้ดูก่อนนะครับ FRP ขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บ แต่เลือกไปนะ ตัวนี้โอเคเข้ามา เข้าหน้าเว็บไซต์แต่ไม่มีอะไรนะครับ ต้องพิมพ์เป็น 2023 ด้วยเดี๋ยวผมลบตัวนี้ก่อน เลือกไปนะครับ เข้ามาหน้านี้แล้วคราวนี้ เราก็จะมาเลือกหน้าเว็บไซต์นะ ว่าจะเป็นตัวไหนดีนะครับ หน้าเว็บไซต์ที่เราจะเข้านะครับผมจะเลือกคือส่วนมากเลือกตัวนี้เข้าดีนี่ตัวนี้ครับเข้าไปเลย เข้าไปแล้วก็เจอเลยนะครับอย่างนี้กดไปที่ตั้งค่า แตะเข้าไป ไม่ยอมเข้าเลย อ๋อเปิดข้างล่างครับกดเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วมาเปิดตรงนี้นะ นี่เปิดตรงนี้ อ๋อใหม่ปิดนะครับ เข้ามากดที่ตั้งค่าเสร็จปุ๊บเปิดข้างล่างครับเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วไปที่ตั้งค่าของตัวเครื่องนะ แล้วคราวนี้ไม่ต้องเปิดจะแตะเข้าไปได้เลยเห็นไหมผมย้อนกลับมาให้ดูเสร็จแล้วนะครับก็ เลือกตัวที่เป็นไข่ปลา2จุดนะครับข้างล่าง เห็นไหมครับพอมาถึงจุดนี้แล้วเป็นไข่ปลาอยู่2จุด เราก็เลือกเข้าไปในตัวนั้นนะครับเพื่อจะเข้าไป ทำการเปิด ให้ตัวเครื่องรีเซ็ตได้ หลักการของเขาจะเป็นแบบนี้ครับเข้ามาตรงข้างล่างสุดนะครับ แล้วตัวนี้เปิด แล้วก็ต้องปิดนะครับเอาใหม่เปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วปิดตัวข้างล่างก่อนนะปิดแถบข้างล่างนี้ก่อน ที่เป็นสีเขียวที่ปิดไปเสร็จแล้วก็ปิดข้างบนโอเคไปนะ เสร็จแล้วคราวนี้ก็กลับไปที่ตัวรีเซ็ตเครื่อง นะครับ เป็นการล้างเครื่องรีเซ็ตเครื่องนะเข้าไปตรงนี้โอเคเลยนะครับ แค่นี้ครับจบปลดล็อก FRP ของ Oppo นะครับในปี 2023 ที่ไม่ต้องใช้ คอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรม หลังจากนั้นก็เครื่องก็จะเข้าตามปกตินะครับ เห็นไหมครับกลับมาหน้าเดิมก็ไปได้ เลือกภาษานะครับจะเลือกเป็นภาษาไทยหน่อยเข้าใจง่ายนะครับเวลาเราเข้าไปในจุดนี้ ในการเข้าตรงนี้ต้องมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เลือก มาจุดนี้เราจะข้าม Wi-Fi ไม่ได้เห็นไหมครับ อันนี้ก็ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ใส่รหัส Wi-Fi นะครับ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยมันจะถัดไปได้นะครับ แต่มันจะไม่ติดเมลแล้วคราวนี้ เพราะว่า เราเปิดการล้างเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว คือหลักการง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น Oppo A9 2020 Android 11 นะครับ ถ้า Android สูงขึ้นมาระบบการทำงานก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่น โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาฝากกันแค่นี้ เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ